คุณวิเทียนผมไปอ่านประวัติศาสตร์เรื่อง คนจีนมาประเทศไทยความสัมพันธ์ระหว่าง จีนกับไทยนะมันมีเรื่องที่น่าสนใจมากก็คือว่า สมัยหนึ่งเนี่ย จีนเนี่ยเขามักที่จะ บุกเข้ามายึดเอาพื้นที่ของคนอื่นเนี่ยนะแล้วก็ให้ทุกคนนะส่ง บรรณาการนะส่งบรรณาการไปของเราก็ต้องส่งไปตั้งแต่สมัย พ่อขุนรามนะแต่ทีเนี้ยมันมี นักวิชาการเนี่ยเข้าไปศึกษาพบว่า อัตราส่วนการส่งบรรณาการเนี่ยคือจิ้มก้องเนี่ยนะต้องไปส่งทูตไปที่ราชสำนักที่ปักกิ่งเนี่ย ในช่วงปีแรกๆเนี่ย จะไปกันเยอะ
ครับ
ปีหลังๆมาก็จะลดลง นะถัดมาก็ไปกันเยอะอีกแล้วก็ลดลงอีกเปรียบเทียบเหมือนยุคปัจจุบันเลยคือในอดีตเนี่ยสยามกับจีนเนี่ยค้าขายกัน
ครับ
มันจะเริ่มต้นด้วยการค้าขายระหว่างรัฐกับรัฐ
อืม จี ทูจี
King G to G
ติดคุกเปล่า
government to government ไม่
มันไม่ไม่ใช่ G ทู จี ทู จี แกนะ
ไม่ไม่ไม่เป็น government to government
ครับ
ในสมัยอดีตเหมือนกันก็คือว่าสมัยพระเจ้ารามคำแหงเนี่ย กับกษัตริย์ที่จีนเนี่ยก็จะติดต่อระหว่างรัฐต่อรัฐ king ต่อ king นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ทุกครั้งที่มีการส่งบรรณาการไปมันเหมือนกับการค้าขายปัจจุบันคือ จี ทู จี ก่อนรัฐบาลต้องเป็นคนไปเปิดตลาดใหม่ๆก่อน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตลาดที่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าเป็นตลาดใหม่เนี่ยเอกชนจะมาขอให้รัฐบาลเนี่ย ใช้ความเป็นรัฐเนี่ยไปสร้างสัมพันธไมตรีไปมีกงสุลไปวางทุนแล้วก็ไปขยายค้าขายแล้วหลังจากนั้นบทบาทของรัฐเนี่ยจะลดลง บทบาทของเอกชนจะเพิ่มขึ้น
อืม
จีนก็เหมือนกันตั้งแต่สมัย
ครับ
สุโขทัยมาแล้วสองฝั่ง มีเอกชนเข้ามาพ่อค้าเข้ามาพอมาถึงสมัยอยุธยาก็เหมือนกัน การค้าขายก็เริ่มกันใหม่ บรรณาการจากอยุธยาก็ไปจีนมากขึ้น แล้วพอหลังจากนั้นคนจีนก็เข้ามาในอยุธยา มาเป็นข้าราชการมาเป็นที่ปรึกษาแล้วการค้าขายระหว่างเอกชนก็เพิ่มขึ้น
ครับ
บรรณาการก็ลดลง
ครับ
ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะฮะ มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าที่เรา
มันมีช่วงกระชับสัมพันธ์ช่วงผ่อนคลายสัมพันธ์กระชับสัมพันธ์กันอยู่
ที่เราเคย มองกันว่าเรื่องการจิ้มก้องเนี่ยการ ให้บรรณาการเนี่ยมันเป็นเหมือนการแสดงความเคารพต่อจีนเพราะจีนเชื่อว่า
ส่งบรรณาการ
จีนเนี่ยก็คือเจ้าโลกแต่สมัยโบราณใครไปหาจักรพรรดิจีนก็ต้องโค้งคำนับเข้าไปเนี่ย
อืม
แต่ มันปฏิเสธไม่ได้ว่าธรรมชาติของการค้าขายความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้มาโดยตลอด จี ทู จี เนี่ยแล้ว มันก็ทำให้เราได้เห็นภาพของการมีความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนเนี่ย ในภาพที่มันน่าสนใจเมื่อ เราเดินทางไปที่สัวเถานะคนสัวเถาคนจีนที่เข้ามาประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่สมัย ใช่ว่ายุคโบราณเนี่ยนะก่อนสมัย อยุธยาเนี่ย เขามากันแบบ มันเป็นการค้าขายตามธรรมชาติและหลังจากนั้นเนี่ยรัฐต่อรัฐก็เริ่มการค้ากันเกิดขึ้นนะจนกระทั่งมีความคลี่คลายกันไปในเมื่อเอกชนมีบทบาทเต็มที่แต่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
กับจีนในยุค สังคมนิยมก็ต้องเริ่มกันใหม่แล้ว
ครับ
นะบทบาท จี ทู จี ก็มีความสำคัญก็ตั้งแต่สมัยอาจารย์คึกฤทธิ์เปิดประเทศ
ครับ
ใช่ไหมฮะสมัยคุณอานันท์สมัยคุณพลเอกชาติชายอาจารย์คึกฤทธิ์บินไปหาประธานเหมาหลังจากนั้นเติ้งเสี่ยวผิงบินมาเข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่เก้าหลังจากนั้นสมเด็จพระเทพเสด็จเมืองจีนอันนี้ก็คือรัฐต่อรัฐ
ครับ
เริ่มที่จะมีความสัมพันธ์กันใหม่แต่ก็ต้องเป็นระดับรัฐต่อรัฐเป็นระดับผู้นำต่อผู้นำ
ครับ
ถ้าผู้นำนั้น สูงสุดแค่ไหนก็ดีจีนยิ่งต้องการนะก็เราของเราก็มีสถาบันพระมหากษัตริย์และหลังจากนั้นบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ทำให้การสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศดีขึ้น
อืม ครับ
การค้าขายก็ตามมาความสัมพันธ์เรื่องการศึกษาต่างๆก็ตามมาก็เป็นแบบนี้
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราย้อนอดีตเนี่ยบทบาทของสถาบันต่างๆของประเทศไทยเนี่ยมันคือกลไกที่ทำงานเพื่อสังคมทั้งนั้นเพื่อส่วนรวมของประเทศทั้งสิ้น
ครับ ครับ